เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน บุพเพอาละวาด อ้างอิงเนื้อหาจากหนังสือตามรอยธรรม ย้ำรอยครู หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ คนเราในยามที่รักกันมาก ก็มักพากันไปทำบุญ อธิษฐานขอให้ได้อยู่ร่วมคู่กันไป ทุกภพทุกชาติ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เป็นการอธิษฐานที่ไม่ได้อยู่บนสัมมาทิฏฐิ เป็นการไม่ยอมรับความจริงของความไม่เที่ยง และไม่เป็นไปเพื่อความจางคลายจากความยึดมั่นถือมั่น สมัยก่อน ข้าพเจ้าเคยสงสัยหญิงสาวข้างบ้านคนหนึ่งว่า ทำไมจึงต้องทนให้สามีขี้เหล้า ทำร้ายร่างกายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งๆที่สาวเจ้าคนนี้ ก็เป็นคนหารายได้อยู่เพียงคนเดียว แต่พอได้มาศึกษาธรรมะ จึงทำให้พอสันนิษฐานได้ว่า เหตุปัจจัยส่วนหนึ่ง คงมาจากการอธิษฐาน ขอให้ได้มาอยู่ร่วมชีวิตกันก็เป็นได้ ในเรื่องการอธิษฐานทำนองนี้ หลวงปู่ดู่ท่านสั่งห้าม ท่านว่ากาลเวลาผ่านไป แต่ละคนก็มีการสั่งสม หรือพัฒนาการต่างๆกันไป เรียกว่า ธรรมไม่เสมอกัน มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง มาทำบุญกับหลวงปู่ เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว ก็พากันตั้งจิตอธิษฐานอะไรอยู่ในใจ ขณะนั้น หลวงปู่ก็ทักขึ้นว่า สามีภรรยา ไม่ต้องอธิษฐานตามกัน เพราะจะดึงกัน อีกคนไปได้ อีกคนไปไม่ได้ มันจะดึงกัน เรื่องนี้จึงสอนให้ระมัดระวัง ไม่ให้ไปเที่ยวอธิษฐานตามคนรัก หรือใครๆ เพราะวิบากกรรมอันเกิดจากการอธิษฐานที่ไม่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ก็อาจกลับกลายเป็นอุปสรรค ต่อการปฏิบัติธรรมในวันข้างหน้าได้ นี่แหละหนาที่ว่า ความรักทำให้คนตาบอด และแทนที่จะเป็นบุพเพสันนิวาส ก็อาจกลับกลายเป็นบุพเพอาละวาด ครับ สำหรับเสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตรในตอนนี้นะครับ ก็ได้จบลงแล้วครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออนุโมทนาบุญกับ กัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้สละเวลาส่วนตัว มาแสวงหาความรู้ที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต ผ่านการฟังธรรมะ ของครูบาอาจารย์ณที่นี้ด้วยกันนะครับ สาธุอนุโมทามิ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ